สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุวิทย์ ทองประเสริฐลั่นถึงพิธาใครรู้จักว่าชายคนนี้เขาทุกข์ขนาดไหนสุวิทย์ ทองประเสริฐหรืออดีตพุทธอิสระได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ระบุว่าใครรู้จักชายคนนี้เขาทุกข์ขนาดไหน ห้า มิถุนายน สองห้าหกหก ไหนจะต้องเฉลี่ยเกลี่ยเก้าอี้รัฐมนตรีและประธานสภาผู้แทนราษฎรไหนจะต้องพยายามเจรจาผลักดันนโยบายที่ตนใช้หาเสียงโดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งก็เป็นที่แน่ชัดว่าพรรคพวกร่วมจะไม่เอาด้วย ไหนจะพยายามใส่หน้ากากปั้นหน้าให้ดูเป็นปกติเก็บอาการปกปิดในความวิตกกังวลต่อสารพัดปัญหาสารพัดเรื่องที่จะประดังประเดเข้ามาใส่จากทั่วสารทิศที่มีผู้เห็นต่างซึ่งก็จ้องเตรียมตัวจองกฐินล็อกเป้าเอาไว้แล้วที่จะรุมกันเข้าไปมอบเมนประเคนไม้ประเด็นสารพัดปัญหาให้ในต้องพยายามเก็บอาการความวิตกกังวลจากปัญหากรณีถือหุ้นสื่อว่าจะหลุดรอดหรือไม่และจะพาบริวารของตนเองไปรอดไหมในจะต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลกรณีคดีมีพฤติกรรมคิดล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไหนจะต้องพยายามหาวิธีแก้ตัวแก้ต่างโกหกยังไงที่จะให้ เอฟ ซี ของตนและคนอีก สิบสี่ ล้านคนเชื่อว่าทำไมนโยบายที่ประกาศเอาไว้หลายข้อทำไมถึงทำไม่ได้สักทีเช่นเงินสวัสดิการคนชราและผู้ป่วยติดเตียงเงินค่าแรงเงินค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ จะต้องได้ภายในร้อยวันทันทีการศึกษาเล่าเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรีเตรียมค่าอาหารและค่ารถและนโยบายอื่นๆอีกจิปาถะที่ไม่อาจทำใจได้หากได้เป็นรัฐบาลจริงๆเพราะรัฐบาลไม่มีเงินมากพอและด่านสุดท้ายเกิดที่รัฐสภาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะผ่านด่านสวเพื่อโหวตให้นายพิธาได้เป็นนายกหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ